เพิ่นไปถ่ายรถ ไปถ่ายรถมา
ถ่ายอะไรเขาแห่มันเหรอ ก็เริ่มแห่แล้ว
เนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปถ่ายพ่อใหญ่ใส่ถุงปุ๋ยเหรอ
โอ้ยดูแดด
แดดมากนะครับ
ก็ยังมาไม่ถึงเลย นะ คนมายังมาไม่ถึง ปีนี้นะครับปีนี้
ร้อนแล้วโทรศัพท์ร้อนแล้ว
ขอบคุณครับ ด้วย เขาบอกว่า อยากไปสวรรค์โบราณบอกว่าอยากไปสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าในวัด จริงไหมครับท่านอาจารย์ เนาะอยากไปสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าในวัด คือไปแก้ที่หุ้มพระไตรปิฎกอะเอาออกมาอ่านก็ว่าอย่างนั้นนะอยากไปสวรรค์ให้ไปแก้ผ้าในวัดนะ ตรงนี้ปิดซะแล้วนะครับปิดซะแล้วนะครับเดี๋ยวเสลี่ยงขึ้นทางด้านประตูนู้นเลยนะครับนะเสลี่ยงขึ้นด้านประตูนู้นเลยนะฮะ ประตูด้านโรงครัวนะครับที่เอาเสลี่ยงมานะครับโอ้ยสมเด็จแผนมากนี่อัตปะนี่นะครับ เล็บเหงื่อไหลไทยย้อยเลย นะที่เสลี่ยงนะครับไปประตูข้างโรงครัวเลยนะครับประตูข้างโรงครัวเลย ไปไหนแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ ขอบคุณพี่น้องชาวสุพรรณบุรีและพี่น้องชาวเชียงรายนะครับวัดพระธาตุภูเฒ่าหลวงพ่อพระครูก็นั่งอยู่ที่นี่ นะครับพร้อมทั้งคณะสงฆ์หลายรูปด้วยกันนะครับ วันนี้เรารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาเสลี่ยงมาเลยนะครับมาก่อนเลย ตอนนี้ 11 โมงจะ 20 นาทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะได้ร่วมถวายพระป่ากันนะครับ เดี๋ยวดูด้านนู้นก่อนเปิดประตูด้านนู้นไว้นะครับประตูด้านนู้นไว้นะโทษนะครับ มาจากเชียงรายเจ้า เป็นตาฮักแท้คนเชียงรายเนาะ เชียงรายเนาะเคยไปเชียงรายแล้วแผ่นดินมันไหวอ่ะตกใจรีบกลับบ้านเลย นะ